สวัสดีครับ วันนี้เอา ของเล่นมาให้ดูนะครับ พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ก็ ถ้าเป็นนักเรียนของผมนะครับ คลาส Advanced นะครับ กับ คอร์ส AI เนาะก็ ถ้าอยากได้โค้ดชุดนี้ก็ติดต่อมานะครับ แต่ถ้าเป็น บุคคลภายนอกนะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจนะ เดี๋ยวรอผมทำ อะไรให้ดีได้หน่อย แล้ว กะว่าจะขายนะครับ เปิดหัวไว้แค่นี้นะ แล้วผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันใช้ทำอะไรครับ เริ่มจากชุดนี้ชุดแรกกันเลย นี่นะครับ มันใช้ในการ label เก็บข้อมูลกราฟ chart pattern นะครับ เราอยากจะได้คลาสอะไร เนาะอยากจะพัฒนาคลาสอะไรก็ใส่เข้าไป ผมก็ใส่มันไปง่ายๆก่อน buy CHoCH buy BOS นะ buy CHoCH ก็คืออะไร head and shoulder ขาขึ้น นะ buy BOS ก็คือ head and shoulder เหมือนกัน ไม่ใช่พูดผิด เบรกโครงสร้างในเทรนขาขึ้น อธิบายท่านหน่อยไหม เสียเวลาหรือเปล่า นะครับ head and shoulder ใช่ไหมครับ CHoCH ถ้า BOS เฉยๆก็อย่างนี้ นะครับ เราจะเก็บแบบไหน logic ของเรา นะพยายามเก็บหลายๆ ครั้งให้เหมือนกันนะครับ ผมทำให้ดูไปละตัวหนึ่งนะ อันนี้ ผมเก็บไปละนะครับ เดี๋ยวไปหาเพิ่ม Pattern CHoCH แล้วก็ผมก็จะเล่นให้มันตามเทรนไปเนาะ เจอละ เจอ BOS ละนะครับ เจอยัง ไม่รู้ใครไม่เจอผมเจอแล้วเอา sell BOS นะครับ เพิ่มไปซะหน่อยsell BOS กด box selection นะครับ ก็ คนไหนถนัดเริ่มจากไหนก็ว่ากันไปนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุด pattern sell นะครับ ไม่เอาดีกว่า นี่นี่ ตาดันหันเห็นไปเจอหันไปเจอนะครับ นี่ ก็เป็น pattern ขา sell ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะ resample ข้อมูลไอ้พวกข้อมูลขาดๆไปสักหน่อย นะครับ มันก็จะสวยขึ้นละ save label ครับ sell BOS ข้อมูลก็จะมาอยู่ที่ ข้อมูลนี้บอกว่าบอกอะไรบ้างนะครับ บอกวันบอกเวลานะ สิ่งที่เราจะต้องมีคืออะไรนะครับ ก็ ไม่บอก นะครับเก็บไว้ให้นักเรียนผมนะ อันนี้เอามา ใส่ไว้ให้ดูเฉยๆนะครับว่า บุคคลไหนที่สนใจที่กำลังจะทำแบบ chart pattern เนาะ อยากจะทำ chart pattern มา แบบ เอาไว้เทรดเป็นเทรดระบบเทรดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าชอบเทรดแบบ อยากจะได้ระบบเทรดแบบ ไงอะ มี AI คุมอีกสักชั้นหนึ่งนะครับ ว่าให้มันตัดสินใจในการเข้าเทรดนะ แบบนี้ดีไหมแบบนั้นดีไหมนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ก็เอาไปฝึกดูRR เท่าไหร่ก็เดี๋ยวก็ไปคำนวณกันตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปมีเงื่อนไขชั้นที่2ชั้นที่3เนาะว่า เงื่อนไขชั้นแรกทำอะไร เงื่อนไขชั้นที่2ทำอะไรนะครับ เงื่อนไขชั้นแรกอะแปะป้ายข้อมูลเนี่ยแปะป้ายไป นะครับ ตัวที่3แล้วนะ sell BOS นะครับ เอาไปเรื่อยๆ เอาเห็น CHoCH ยัง นะครับ มันผมก็ไม่สามารถบอกได้นะว่า pattern ของแต่ละคนนะมันจะเริ่มจากตรงไหนไปจบตรงไหนนะครับ ผมก็จะ ใน logic ของผมเนี่ยก็เปิด อธิบายไว้ง่ายๆก็คือ แท่งสุดท้ายจะเป็นแท่งในแท่งที่ใช้เข้าเทรดก็คือกดแล้วต้องขึ้นเลย เนี่ยเราก็มองเห็นแล้วเนี่ยแบบเนี้ย BOS แล้วกดแล้วไม่ขึ้นเลยก็ไม่ต้องเทรดไม่ต้องไป label นะครับ เอาแบบกดแล้วขึ้นเลย ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้ breakout กดแล้วขึ้นเลย ก็ไปเล่น B BOS นะครับ เริ่มจากไหนอ่ะไม่รู้นะครับ เริ่มจากไหนไปจบที่ไหน แล้วแต่เรานะครับ ก็กด Save Label ปุ๊บ เราก็จะได้ข้อมูลไปอยู่ตรง นี้ ไหมง่ายจะตาย นะครับอ้าว ลงคลิปไว้ประมาณนี้นะ5 นาทีละ สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ